ไปดูกันที่เรื่องของเอ่อ
ออปตา
เขาเรียกทีมลุ้นแชมป์
ครับ
อันนี้เป็นทางออปต้า
อ่า
ซึ่งก็ต้องบอกตัวเลขแบบนี้มันจะปรับตลอดนะ
ซุปเปอร์คอม
ขึ้นอยู่กับผลงาน
เหมือนตลาดหุ้น
อย่างต้นฤดูกาลก็ปรับให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งอะไรอย่างเงี้ยฮะพอลิเวอร์พูลหล่นอาร์เซนอลก็มาเป็นเต็ง
ครับ
แต่ตอนนี้ล่าสุดนะคะ ด้วยผลงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ดีขึ้นมาออปต้าเขาก็มีการปรับตัวเลขอีกแล้ว
อาร์เซนอลตอนนี้ หกสิบสี่จุดแปดหก
หกสิบสี่อ่า
ถือว่าตกลงฮะอย่างนี้
ใช่หล่นลงแล้วไปเพิ่มตรงซิตี้
เพราะว่าแมนซิตี้ขึ้นมา ซิตี้ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์
ที่
ฮะ
ใช่ค่ะ
ช่อง title นะครับ ที ไอ ที แอล อี คือช่องแชมป์
อืมอ่า
นะครับลิเวอร์พูลเหลือ เจ็ดจุดสามเก้า
เออ
เชลซี สองจุดแปดห้า
อ่าใช่ต้องไปดูที่
นะครับ
title เพราะว่าเนี่ยพอรวมกันหมดมันจะได้ร้อยอะใช่ไหม
ช่องที่สอง ใช่ครับใช่ครับอ่ารวมหมดมันจะได้ได้หนึ่งร้อย
อืม แต่นี่ออปต้าก็ยังให้ลิเวอร์พูลติด top four อยู่นะ
top four ฮะ
เออยังให้เปอร์เซ็นต์ที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกถือว่าก็
หกสิบหกจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เออนะคะอาร์เซนอลนี่คือแบบไปแน่ๆนะ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปดเลย
อืม